3 นะคะ น้ำตาลกลูโคส C6H12O6 3.2 กรัม มาดู น้ำตาลกลูโคสนะคะ น้ำตาลกลูโคส น้ำตาลกลูโคส 3.2 กรัม คิดเป็นกี่โมล นี่คือโจทย์ โมลคือตัว N 3.2 กรัมคือตัว G เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เอาสูตร N เท่ากับ G ส่วน M มาแล้วแทนค่าในสูตรคำว่าแทนค่าตัวไหนทราบก็แทนค่าลงไป ไม่ทราบก็ติดตัวแปรไว้อย่าง n เราจะหา เราไม่ทราบเราก็ n ไว้นะคะ น้ำตาลกลูโคส 3.2 กรัมก็คือตัว G เห็นไหมแทนที่ G G อยู่บนเห็นไหมคะ หารด้วย M M คือมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลเนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง คาร์บอน 6 ตัว มีมวลอะตอมเท่ากับ 12 ไฮโดรเจนมี 1 มีทั้งหมด 12 ตัว ไฮโดรเจนมีมวลอะตอม 1 นะ ออกซิเจนมีมวลอะตอม 16 มีทั้งหมด 6 12 6 6 6 6 6 3 6 ทั้ง 6 3 6 เป็น 96 นะคะ อันนี้ 12 อันนี้เท่ากับ 72 รวมแล้วนะคะ มวลโมเลกุลเอามารวมกันแล้วก็เท่ากับ 180 นี่คือมวลโมเลกุลก็คือตัว M ครูแทนค่า 180 หาโมล โมลหาจากไหนล่ะ โมลก็เอา 3.2 หาร 180 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ 3.2 หาร 180 ก็ได้เท่ากับ 0.018 โมล ครูก็สรุปคำตอบได้ว่า น้ำตาลกลูโคส 3.2 กรัม เท่ากับ 0.018 โมล นะคะ